สวัสดีครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่ตอนนี้แปดโมงกว่าพี่เพชรพามาดูไม้ ที่เราเอาเข้าไปในแต่ละซุ้มนี่เห็นไหม ซุ้มจะอยู่ตรงปีกซ้ายปีกขวา เรียงตามลำดับไล่ไปนู่นน่ะยาวไปนู่นเลยเห็นไหม ไปถึงนู่นซุ้มหลังที่หนึ่งซุ้มปลาทองซุ้มพี่ๆปลาทองเราเด้อ นู่นน่ะพี่เพชรก็เรียง ไม้ประดับไม้แฝน เห็นปะตอนนี้ก็โอเคหาตำแหน่งให้เพื่อนลองจัดดู ว่า จะสวยไหมถ้าไม่เข้าเราก็ย้ายออกเปลี่ยนมุมเปลี่ยนตำแหน่งให้เพื่อน อันนี้ก็ช่วงเช้า นี่ ตรงนี้ก็จะมี ต้นไม้ ไม้ในร่มเด้อนี่เห็นป่ะนี่ก็จะมาอยู่ตรงซุ้มหลังที่เจ็ดรวมพลคนรักเป็ดเราเนี่ย ซุ้มตรงที่ทีมช่างพ่อๆเพื่อนทำไว้ให้สำหรับว่างต้นไม้ นี่ ตอนนี้ด้านหน้าซุ้มก็นี่ เมื่อวานพี่เพชรก็ปลูก ต้นไอ้นี่หงอนไก่ ใส่เมื่อวานนี่เห็นไหม เอาหงอนไก่มาลงเมื่อวาน ลงไว้หน้าซุ้ม รวมพลคนรักเป็ดแล้วก็จะทยอย ปลูก เสริมไปเรื่อยๆเด้อให้เพื่อนได้แบบประมาณว่ามองเข้ามาจะได้มีสีสันนี่เห็นไหม ในซุ้มรวมพลคนรักเป็ดเราเนี่ย ซุ้มหลังที่เจ็ดก็ไม้ยังไม่เต็มหรอกแค่ คร่าวๆซื่อๆล่องจัดเบิ้งนี่ ตอนนี้ก็โอเค นี่เดี๋ยวพาไปดู เมื่อวานพี่เพชรก็ลง ต้นไม้อยู่เมื่อวาน ปลูกต้นไอ้เขาเอิ้นต้นนี้ยังเนาะ อันนี้ก็เป็นแนว ต้นเขา นี่เห็นไหมกอข้าวเขียวๆนี่ เห็นไหมนี่ เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เขียวๆนี่ ดอกสีอันม่วงๆเห็นไหมพี่เพชรก็ลงไว้ตรง กอนี้ มุมนี้นี่ นี่ มีเตยด่าง มีต้นดอกสีม่วง แล้วก็เป็นดอก สีเหลือง นี่ ดอกเพิ่นจะอยู่นี่ กำลังเตรียมใส่ปุ๋ยพรวนดิน เมื่อวานเพิ่งลงไป นี่ตอนนี้พี่เพชรก็ปลูก ไม้ ประดับ ไว้ตรง ข้างหลังเป็ดเราเด้อนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวพี่เพชรว่าจะย้ายเป็ดอยู่วันนี้โอ้ยง่ายง่ายไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่างเพราะว่ากำลังมาถึง ยก ต้องรอทีมช่างพ่อๆเพิ่นมาก่อนให้เพิ่นช่วย นี่แนวนี้พี่เพชรก็ลงหงอนไก่ไว้เมื่อวานค่ำก่อนเบิดเวลาพักก็ไม่ได้ไปหดเมื่อวานก่อยมืดก่อน หดน้ำต้นไม้ปลูกต้นไม้คำมับเลยเมื่อวาน นี่พี่เพชรก็จะย้ายเป็ดตัวใหญ่ตัวนู้น มาไว้ตำแหน่งนี้เด้อนี่ เดี๋ยวรอพ่อพ่อทีมช่างขึ้นมาก่อนนี่ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ต้นนี้มันแปลกตาดี นี่เขาเรียกต้นอันเอียงเนาะ ไอ ชบาด่าง ต้นนี้ต้นชบาด่างเพิ่นว่านี่ ตอนนี้พี่เพชรก็ปลูกเป็นแนวรั้วแล้วเด้อคุณนะ มาทำเป็นแนวรั้ว ฝั่งด้านล่างก็จะเป็น ที่โล่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนวรั้ว นี่เห็นไหม สำหรับ ไว้ลานจอด ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถของเรานั่นเองร้านอีเป็ด เอาไว้จอดรถ จอดลาสำหรับลูกค้าที่แวะเวียนเข้ามาใช้บริการร้านอีเป็ดของเรานั่นเอง นี่เห็นไหม เมื่อวานพี่เพชรก็ลง ไปหลายต้นอยู่ดาวเรืองก็ลงแล้ว นี่ดาวภาพไปเบื้องดาวเรืองกัน นี่ ตรงนี้ ดาวเรืองก็จะอยู่มุมนี้ นี่เห็นไหม ดาวเรืองลงไปสี่ต้นเด้อ แล้วก็ข้างในก็เป็นหงอนไก่เป็นโกศลเป็นเฟิร์น เห็นไหมคุณนะแล้วก็มีปุ๋ย พี่เพชรเอามาหลบแดดด้วยกัน เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ย มุมนี่แหละมือนี้เพราะว่า <coughs> บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นโดนแล้ว น้ำมาถึงก็เลยต้องใส่ปุ๋ย ดูแลรักษากันหน่อย นี่ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นแนวรั้วเหมือนกัน แนวรั้วบ้าน <coughs> ลานจอดเราเด้อนี่ เตรียมต้อนรับ ลูกค้า ที่แวะเวียนเข้ามาร้านเรานี่ใช้บริการร้านอีเป็ดของเรา นี่ตรงนี้ก็ เป็นแนว ทองอุไรเด้อนี่ เห็นไหมคุณนะทองอุไรกำลัง บาน เพื่อนได้ปุ๋ยได้น้ำก็กำลังบานทยอยบานออกเต็มที่แล้ว นี่เห็นไหม แต่ละต้นก็มีความสวยงามหลากหลายแตกต่างกันไป แล้วแต่ละดอกของเพื่อนเพื่อนนะเพื่อนโอ้ยออกดอกไหมออกดอกคัก คุณนะ ช่อเดียวไหม เพิ่งดูคุณนะ ขนาดกิ่งเดียวได้นี่ กิ่งเดียวเพิ่นได้ปุ๋ยได้นั่นอ่ะโอ้โหออกหลายๆในแห่งสีงามครับ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรและเด็กๆแล้วเด้อเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะอยู่กับ การจัดตกแต่งทั้งวันแหละวันนี้ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย